ใช่ต้องหาย protect ก่อน
ไม่หลงมั้ง
แป๊บนึงนะ
เหี้ยดื้อหลง
อย่างนี้เห็นพวกมึงปะวะ
ไม่เห็นจะเห็นได้ยังไง
เห็นปะ
มาถึงปุ๊บมันลงเห็นว่าไม่
เห็นหัว เห็นหัว
เออนั่ง
เออบอกแล้วมัน
เห็นหัว
ชมมานั่ง
ต้องนั่ง
มึงต้องลงไปข้างล่าง
นกไม่เห็น นกไม่เห็น
ต้องนั่งเว้ยต้องนั่งต้องนั่ง
ใช่ไหม
เห็นไหม
นกไม่เห็น
นกไม่เห็น นกไม่เห็นแต่ชมพูเห็นหมดเลย
ต้องนั่งกูต้องนั่งต้อง
ไปมาแล้ว มาแล้ว
นั่ง
ไป
มาแล้วมาแล้วพี่นุ
ต้องนั่งต้องนั่งต้องนั่ง
รอ
มาแล้ว
ต้องนั่ง
เดี๋ยวกูดูให้ก็ได้
มาครบคู่ด้วยครบคู่ด้วยสามตัวนะลากเซลด้วย
มาสาม
ไหวมึงเชื่อกูดิ
เออ
อัดวิดีโอยังทุกคน
ไหวเว้ยเอาหน่อย
โอเคพี่
เอา
อัดวิดีโอกันแล้วใช่ปะ
หน่อยเว้ย
อ่านแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
อ่านแล้ว
ชมพู ชมพูจริงชมพูจริง
กี่ตัว สามเหรอ
กูเห็นตัวหนึ่งแล้ว
พี่นุเปิด อ่า
เดี๋ยวนึงรออย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งทำอะไรนะเดี๋ยวกู
โอ้ยสี่
บอกเอง
โอ้ยมันสี่มันสี่
มันสี่ตัว
เออไหว อย่าเพิ่งนะมันยิงอยู่
นี่
กูยิง
อ่า
โดดแล้วจะโดดชมสอง
เออ
เฮ้ยมันจะโดดแล้ว
ปัญหาปัญหา เออพี่นุเอาไง
โดดปะ
เออ
ไม่โดด มันให้แรเล็กมาดูเชื่อเนี่ย
เออว่าไม่ให้
ว่าให้แรเล็กมาดู โดดซ้ายป่ะ
ไม่ซ้ายก็ไม่โดด
แรเล็กขวาป่ะ
ชีวิตวิ่งไปดูฝั่งนู้นคนหนึ่งว่าพี่นุ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ใช่
มันเห็น ปะวะ
ไม่เห็นใครไม่เห็นใครไม่เห็น
เฮ้ย
เห็น
เฮ้ย
มาแน่
มาดิมึงวิ่งมาดิ
นู่นอยู่ห้องสามนอนนู่น
เออ เอาสามต่อยืนดูอยู่
เออจะดูพยายามดูพยายามดู
ยืน
83
รอดู
83ว่ามันเอา83 มาแน่เลยน่ะ
โดดปะ
ไม่โดด
ดูอยู่มันหาอยู่
ไม่โดดปัญหาอยู่
มันรู้หรอ มันอ้อมแน่
ยัง
แน่เลย
ไม่ได้อ้อม
ไม่อยู่ครบ
เฮ้ยขวามา
มันดูบ้านสามนอน
กล้าโดด วิ่งนี่เล่น
เอาหนึ่งเอาเลยเอาตัวนี้ แตกกูได้ชมพู
ได้
เอ้า
กูได้ชมพูกูบอกแล้วเป็นไง
ต่อ เลย
กูยิงเข้าหัว
เชื่อแผน
มาตาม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 
สองนัด
กูยัง
ตามตาม